สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นการเผาถ่านด้วย เตาดินนะครับ เป็นเตาดิน แล้วก็จะเป็นการเลี้ยงวัวของคน ในชุมชนคนแก่คนอะไรเงี้ยครับ ก็เรื่องแรกก็จะเป็นการเผาถ่านครับ เผาถ่านก็จะเป็นการอนุรักษ์ครับ เพราะว่า สมัยนี้เขาจะไม่ค่อยใช้เตาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการใช้แก๊สใช้อะไร แต่ว่าที่ศรีสะเกษก็จะยังมีการเผาถ่านอยู่ด้วยเตาดินนะครับ แล้วก็เหมือนว่าศรีสะเกษก็ยังมีการใช้ ถ่านในการทำอาหารอยู่นะครับ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ด้วยครับ เพราะว่าในอนาคตอาจจะไม่มีอยู่เลยก็ได้ครับ
การเผาถ่าน ที่ไหนคะ
ที่
ระบุหมู่บ้านได้ไหม
อยู่ที่อำเภอวังหินครับ แต่ว่าหมู่บ้านยังจำไม่ได้เหมือนกัน
ผม
แต่ว่าอยู่ที่อำเภอวังหินครับ
อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
เฮ็ดเบิดบ้านบ่ทำไมต้องไปเล่าเรื่องการเผาถ่านที่วังหินนะ
ก็เป็นที่ที่เขาเผาถ่านครับ เป็นคุณลุงครับ ที่เผาถ่าน ก็จับเอาที่นั่นครับ ถ่าย <laughs> ไปถ่ายที่นั่นครับ
คนที่เผานี้เขาอายุเท่าไหร่อะคะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นคนอายุประมาณแก่แล้วประมาณ50 40ถึง50 เลย
อุ้ย 50ไม่แก่ สะเทือนเลยนะ
เป็น เป็นวัยคนแก่ครับ ที่แบบว่าอยู่บ้านอย่างนี้หารายได้ด้วยการขายถ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า พี่ปีอ่านตอนที่พวกเราส่งข้อมูลมาแล้วแต่มันยัง